เล็กแต่ตัวแต่ภายในกว้างเท่าตัว E-Class เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz A170 คันนี้เป็นรถลูกสาวเจ้าของอู่ซ่อมเบนซ์นะครับ รหัสตัวถังคันนี้ W169 นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 116 แรงม้า เครื่องแค่ 1,700 เท่านั้นเองนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 15-18 กิโลลิตรได้สบายๆเลยนะครับ ได้ตัวถังบางๆเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบคันนะครับมันอย่างช้าๆเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวอวกาศนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ยางปี 2022 เดือน 8 ไม่ถึงปีนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย มีการเคลมสีประตูฝั่งขวามานะครับ แค่2ชิ้นนะครับ ทั้งคันนั้นเดิมหมดนะครับ ด้านท้ายไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนมาเลยนะครับ รอบคันสีสวยนะครับ ผมตีให้เลย 95% นะครับ เฉพาะสีนะครับ ส่วนภายในก็เดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ เลนไฟหน้าใสกิ๊กเลยนะครับ กระจังหน้าไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ รถคันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 259,000 บาท แถมป้ายประมูลให้ด้วยเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ติดแบล็คลิสต์รับรถ 59,000 บาท ภายใน อันนี้คือยังไม่ได้ทำสปานะครับ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้ใหม่เองนะครับ คันนี้ไมล์ 180,000นะครับ รถใช้งานดีมากๆนะครับ รถเจ้าของอู่ซ่อมเบนซ์นะครับ ตรงเบาะตรงนี้นะครับ ตรงปีกตรงนี้ผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนทั้งเบาะเลยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรมากนะครับ ยังดีๆอยู่เลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเบาะแล้วก็คิดว่าน่าจะประมาณ 90% บวกนะครับ ภายใน สติกเกอร์บ่งบอกสัญลักษณ์นะฮะ ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ไม่มีขาดหายเลยนะครับ ตรงน็อตตรงฝั่งตรงนี้นะครับ มีการแกะเคมสีมาบ้างแล้วนะครับ นะฮะ แต่ฝั่งด้านหน้าเนี่ยไม่มีนะครับ เดิมๆไม่น็อตไม่ขยับเลยนะครับ มีแกะด้านหลัง แล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยทั้ง4บานเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ คมมาก ไม่มีหายแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ กระจกไม่เคยแตกสักบานนะครับ กระจกหน้าหลังแล้วก็ทั้ง6ด้านเลยนะครับ ไม่มีแตกเลย เดิมๆเลยนะครับ ทุกแผ่นทุกบานนะครับ เม็ดอาร์ค ฝั่งด้านหลังอยู่ครบหมดนะครับ รถ ตัวสั้นๆแค่นี้ถ้ารถอุบัติเหตุมาเนี่ยเจอง่ายมากนะครับ มาชมด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายก็ยังถือว่าสะอาดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ หายไปนะครับ เดี๋ยวยางอะไหล่ผมจะจัดการให้ใหม่นะครับ เก็บงาน ให้เรียบร้อยนะครับ สภาพตอนนี้คือรถยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ด้านท้ายนะฮะกาวเดิมหมดนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ รถท้ายสั้นหน้าสั้นเนี่ยเวลาชนมาเนี่ยดูง่ายมากนะครับ เนี่ยเดิมหมดนะครับเนี่ย ตะเข็บข้างน็อตตรงนี้ไม่ขยับเลยนะครับ ไม่ได้ถอดไขเลย ฮะ เดิมแน่นอนครับคันนี้ ท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับ สีสวย 90% ขึ้นไปนะครับ ประตูฝั่งนี้สะอาดนะครับ ภายในด้านหลังไม่มีขาดเลยนะครับ ยังสวยๆอยู่ เดี๋ยวผมจะทำสปาให้แล้วก็ ออกมานี่ก็ โดยรวมก็ 90% นะครับคันนี้ เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะฮะ ประตูด้านหลังนะครับ เดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวชมด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็เดิมนะครับ ทุกเม็ดนะฮะ คมหมดเลยนะครับ น็อตตรงนี้มีการแกะมานะครับ เคลมประกัน ตรงนี้มีการแกะมานะครับ ฝั่งนี้ไม่มีแกะนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ เราบอกทุกจุดนะครับ บอกทุกเม็ด ไม่มีหมกเม็ดนะครับ อะไรดีเราก็บอกว่าดีนะครับ รายงานตามความเป็นจริงนะครับ คันนี้บุ๊กสวิตนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ โอเคนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ใสมากนะครับ ผมได้ทำสปาให้เรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ ซุ้มแก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะฮะ คานล่างคานบนเดิมหมดนะครับ ผมได้เช็คมาหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะส่งเก็บงานให้นะครับ ที่เห็นมันเงาๆเนี่ย คือเราไม่ได้พ่นสีนะครับ อันนี้คือเราเคลือบแว็กให้นะครับ ปกติซุ้มตรงนี้มันจะเป็นสีด้านๆนะครับ พวกนี้น็อตไม่ขยับเลยนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ฝากระโปรงนะฮะ น็อตไม่ได้แกะเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ แผ่นเพจทุกอย่างนะฮะ ยังคงเดิมหมดเลยนะครับ ได้รถสวยไปใช้นะครับ ใครที่รถที่บ้านไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมรับรีวิวนะครับ ฝากขายฝากจอดเท่านั้นนะครับ และรถของท่านจะต้องอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ 80% ขึ้นไปนะครับ ขอแค่ตัวถังรถเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก็พอนะครับ ส่วนเก็บงานเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราจะให้ช่างผู้ชำนาญเนี่ยเก็บงานให้จนกว่าจะสวยงาม แล้วก็ถึงจะส่งออกให้กับท่านผู้ชมนะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมรถสวยๆเวลาที่ผมเอามาลงคลิปใหม่นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ